หวานเย็นสดชื่นจ้า สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังกะ สิมากินชาเย็นแซ่บๆจ้า เฮ็ดเองแซ่บเองกินเองจ้า อันนี้แม่ปังกะปั่นเรียบร้อยแล้วจ้า สีสันสวยงามจ้า หวานมันแซ่บจ้า ยกสด อากาศร้อนเนาะจ้ะ แซ่บ เข้มข้น หวานมัน แซ่บๆจ้า มื้อนี้แม่ปังก็จะมาเฮ็ดน้ำชาเย็น ชาเย็นก็จะเลือกเอาชาตาปูมือจ้า วันนี้ก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เทน้ำชาลงจ้า เทชาลง ชานี่ก็ประมาณสองขีด น้ำก็ หกพันแปดลิตร กรองชาออก เรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้ก็จะเอาน้ำตาลใส่เนาะจ้า น้ำเข้มข้น นี่ก็เอาน้ำตาลใส่ น้ำตาลกะ ประมาณสักเก้าขีดจ้ะ วันนี้ก็เอาคอฟฟี่เมทใส่ลงไปจ้า จะเอิ้นว่าครีมเทียมหรือคอฟฟี่เมทจ้ะทุกคน เอาใส่ลงไปเพื่อความมันเนาะจ้ะ สีสันจะออกมาสวยๆงามๆจังซี่จ้ะ หวานมันเข้มข้น นมข้นหวานลงไปจ้า นมข้นกะล้างกระป๋องใส่เลยจ้า วันนี้ค่ะจะเอาเกลือ เติมใส่ลงไปจ้า เกลือก็จะใส่ประมาณสามีจ้ะ วันนี้ก็เอานมสด หรือนมจืดเติมลงไปจ้า ปิดท้ายด้วยนมสด เข้มข้นหวานมัน แซ่บๆจ้า แซ่บหวานเย็นสดชื่นจ้า อากาศร้อนๆ หวานมันแซ่บจ้า อากาศร้อนๆ กินน้ำเย็นๆหวานๆเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ปังเลยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ